สวัสดีค่ะ miku sama th นะคะวันนี้นะคะเขาจะมาเล่นเกมเด็กดวงซวยนะคะ นี่เป็น part 3เรียกว่าเก็บตก เรามาเก็บตกอะไรนะคะ เก็บตกพวกการ์ด พวกนี้ไงใช่ไหมใช่ไหม ด่านที่4มันต้องมีอะไรเป็นสีทอง มันไม่ใช่ด่านที่2มันเก็บตกไงมันคือเก็บตก มันให้ทำอะไรอะกดอ๋อ กระดึบกระดึบกระดึบไม่มีอะไรหรอ ก็เนาะเนี่ย
ต่อนะคะคือ
อะไรแบบเนี้ย
ไม่ชอบออกกำลังกายและทีนี้
แล้วก็เปิดดัง
ที่ดี
เปิดชักโครก
ไม่ใช่แค่ firm ขึ้นนะคะ
เปิดชักโครก
ก็ลดลงด้วยค่ะ โอ้โหพี่เอคะ นี่ขนาดแจมมาทดลองเล่นแค่ไม่ถึง5 นาทีนะคะตอนนี้ที่รู้สึกก็คือไม่ว่าจะเป็น
เพราะมันคืออะไรหรอที่ว่านะ
หน้าท้อง
โอเคงั้นเราก็ใช้มันเถอะ
ทั้งตัวจริงๆนะคะ
คือมันอันสีทองคือมันไม่มีหรือไง
กำลังได้อย่างเต็มที่
หรืออะไรมันไม่มีใช่ไหมอะไรแบบนี้ คือมันไม่มีใช่ไหม
ทั้งสิ้น4ท่าด้วยกัน
เดี๋ยวนะดูไหมดูไหม
ยืนตรงครับทิ้งเท้าทั้งหมด2เท้า
อันที่สาม
ด้านหน้าและทิ้งน้ำหนักไปที่
สาม
และย่อตัวลงครับหลังตรงรู้สึกสะโพกตึงนะครับโอเคครับพร้อมแล้วครับ
อันที่สามเนี่ยเราจะไม่เก็บมันจะไปแบบนี้
เห็นไหมครับตอนนี้
ดึบนี่โอ้โหดึบ ดึบนี่ดึบนี่โอ้ช่างหัวมันเอานั้นไปดีกว่า อะไรแบบนี้ก็ได้เก็บตก ได้โอเค นี่ไงจริงๆมันมีช่วงเก็บตกมันกับสีทองมันเอาไม่ได้นะคะ โอเคจะมาลองเล่น แบบสีนะคะ โอเคโอเค โอเคโอเค ไปแล้วก็สมเกียรติ โอเคจะมันนี้มันเก็บตกสองอันใช่ไหม เห็นไหมคะได้หน้าของกูขอบกูจะต้องเขียน กับเด็กดวงสวยเนาะ อันนี้แก้โง่แก้โง่ไป เปื้อน แก้โง่ เห็นไหมได้เก็บตกเห็นไหม ห้าสลาม เฮ้ย นี่นะเก็บตกอีกอันหนึ่งเหรอ ตัวเองนั่นคืออะไรคืออะไร อันนี้ก็เป็นอันใหม่ใช่ไหมล่ะ อ๋อคือให้เราเหยียบมันตายอย่างเงี้ยป่ะ โอเคได้ได้ได้ บ่มีปัญญา บ่มีปัญหาที่ฟังไม่ใช่ เหยียบ เหยียบ เห็นไหม คนเก่งได้เก็บตกแล้ว โอเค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  โอตัวปาตัวโบโบ จ้าแล้วก็ไงจ้า เราคงไม่เหมียกเนาะโอเคจะมาเก็บตกดาบพวกนี้กัน แต่จะใช้ร่มแบบอื่นกับเปียกฝนดูไง นี่อันด้วยอันด้วยอ่ะ ให้ร่มเดียวมันจะพอละ เห็นไหมเห็นไหม ใช้ร่มขาดเห็นไหมสะดวกแล้ว เออ คืนนี้เราเก็บตกไงไอ้อะไรเออเราไม่สน นะ อืมอืม อืม อ๋อ หนังนี้ใช่ไหมคือมันให้เรากินแบบ กินน้ำเผ็ดๆอะไรแล้ว โอเคกินละ เราดวงโซอยู่แล้วเอาไปเลยกินเลย ไม่เป็นไร เรามาเก็บตกเราไม่ได้สน เห็นไหม เก่งคนเก่งทำได้ทุกอย่าง อันทองคืออะไรอาเมโจได้ อาเมโจได้ อาเมโจ อาเมโจได้ ต่อมาก็ด่านนี้ใช่ไหม อ๋อคือมันจะให้เราแบบเอางูมาอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ ใส่แล้วก็โดดอย่างงี้ใช่ไหม เรามาเก็บตกเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเรามาเก็บตก ดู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 
ตอนแรกขอโอกาสแล้วก็ดูมาสักพักหนึ่งว่าเขาทำได้ไหมตามที่เขาพูดนะครับสรุปเขาทำได้ ผมก็เลยกล้าไปคนเดียว
นี่ไม่บอกเลยว่าต้องหาครับภาพเกาะเกาะ อันนี้คือกระโดดลงไปเลย
ก็เกือบแล้วฮะขอดูอีกนิดเดียวแต่จริงๆมันก็
มาแล้ว
99.9 แล้วแหละ
ฮิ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 ฮูฮู
ผมอยากดูว่าช่วงที่เขาสำนึกผิดเนี่ยเขาอยากจะทำเป็นจะทำแบบว่าให้เขาดีหรือเปล่า
โอเค จุบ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 
อยากรู้ว่าเขาจะทำได้เสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า
นี่ โอเค
แต่จริงๆความผิดเขาไม่ได้เยอะหรอกครับผมก็ไม่ได้งอนด้วยจริงๆเพราะเราโตๆกันแล้วเราคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าไม่กลัวหรอกครับผมคิดว่าเขาเป็นคนดีครับถ้าเขาทำอะไรที่มันผิดไปแล้วเนี่ยถ้าเขายอมรับแล้วเขาขอโทษผมรู้สึกว่า
เหตุผล เห ตุผล ในที่เขาช่องยอมกับก็3คนใช่ไหม
ก็ได้แล้วกันครับ
โป๊ะ
ครับผม อะไรไปใช่ไหม
ไม่คนระวังเพราะว่าคิดจะแหม
ไม่สร้างหรอกครับคือจริงๆเนี่ยถ้าผมสร้างกระแสผมสร้างในทางที่ดีดีกว่าครับไม่สร้างให้คนมาด่าผมเยอะขนาดนี้หรอกครับ
นี่ป๊อก
อีกอย่างหนึ่งคือความรักของเรามันมีอ่ยู่จริงครับโอ้ยลงรูปกับดิวนี่คนเข้ามาแบบคอมเมนต์เยอะมากเลยครับคนมาแบบว่าทำไมไม่ลงรูปคู่พี่หอมอะไรอย่างเงี้ยครับรูปคู่จริงๆเราลงเรื่องรองดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่าเราทำอะไรเร็วไปเดี๋ยวมันคนก็จะหาว่าแบบทำไมคืนดีกันเร็วจังทำไมสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
นี มีอยู่แล้วเหรอ
เอาให้มันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงรูปคู่แล้วก็หวานแหววเหมือนเดิมก็มีช่วงหนึ่งที่บอกว่าเราต้องอัปเดตชีวิตกันทุกเรื่อง
มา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 
แล้วก็ต้องไม่มีความลับต่อกันอะไรแบบนี้ไม่อยากให้มองอย่างนั้นหรอกครับคือผม
ยำยำยำ I was burning.
เป็นแฟนเขาผมไม่ได้อยากเอาชนะเขาครับเรารักกันด้วยความรักจริงๆไม่ได้ว่าเราเป็นต่อแล้วเราต้องสามที่สามต้องได้ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
I was Barbara.
นะครับอ๋ออันนี้ผมไม่ทราบเลยครับผมก็ไม่ได้ดูข่าวที่คนอื่นโยงมาถึงเราเลย
I was bang, bang. I was mama.
ผมดูแต่ข่าวของเราอย่างเดียวอะครับไอ้เรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่ตอบแล้วกันครับผมคือผมไม่กล้าพูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่คิดมากเลยครับผมโฟกัสที่คนที่ผมควรจะโฟกัสอะครับ
ไป กินด้วยเหรอ ตื่น โอเคเก็บตกเก็บตกเก็บตกเร็ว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  เก็บตกไม่ลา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 ไอเฮียมึงก็ยังกินมึงก็กิน เคีย F F F 1 2 3 9 Y O S นี่ อมอมอม เอาฟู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 อันนี้ก็แบบลองเปิดดู เปิดดูเองดีกว่า อะไรแบบนี้อ่ะ เกลียดเก็บตกว่ะ เกลียดเก็บตกอ่ะ มันไม่ปล่อยให้รถชน เอ๊ะ ทำไมเหมือนเราในอนาคต Oh, was Barbara. Oh, was bang bang. Was เดินไปเลยไม่ทนมึงไม่รู้จัก อ้อยอ้อยไม่ใช่ โอเคเก็บตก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  เก็บมันตกแล้วก็เก็บขึ้นมา คนละเก็บตกแล้วล่ะโอ้ นี่ เจ้าหมีนะคะ จี โอเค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  เก็บตกมาเก็บตกมาเก็บตกมามามา มากันจะรับปัญหามาฉันทำไง อยากอยู่ยาวยาวไปมันยาว ไป มันใช่เหรอ มันใช่อ่ะ แตงโมหนึ่งใช่ไหม ก็ฟาดหัวเราเลยซะค่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่คะแตงโมอย่างนั้นนะ มาเลยจริงจริงจริง มึงฟันพ่อมึงฟัน หลายครั้งจังเลยนะ แล้วกูมีอยู่แล้วนะ ก็นะคะสำหรับเก็บตกสุดท้ายนะคะของสำหรับเรา เนาะเนาะ เนาะไม่ แง่ เออเออ อืม อ่ะอ่ะอืมอืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ต้องการส่งแฟนอาร์ตหรือ พูดคุยกับทางเราก็ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาเลยนะคะ ก็ add ไลน์นะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาว่า หนู add พี่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกชื่อไลน์ด้วยนะเพราะพี่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ โอเคก็ไม่ใช่พี่หรอกก็เพื่อนๆน้องๆนะ ก็ให้พี่ๆน้องๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ บาย ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเพิ่งลาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเก็บได้เยอะแค่ไหนแล้ว โอเคเนี่ย โอ้โหเยอะ เยอะมาก เยอะมากของมากที่สุด เอะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ นี่เห็นไหม